ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับเมื่อนี้เฮาอยู่ที่
โรงเรียนปทุมพิทยาคม
โรงเรียนปทุมวิทยาคมอยู่กับตายัดของเฮาครับกับคุณแม่นิดานะครับผมเมื่อนี้ครับผม ครอบครัวแสนสุดครับผมนำครับผมนี่แม่ เป็นวิทยุนะครับผมพี่น้องป้องปายธรรมะนะครับของพระอาจารย์สมภพกว่านะครับ 1,000 เรื่องนะครับผมเอามามอบให้แก่อีพ่ออีแม่ผู้ขานะครับผม เพื่อที่จะเอามาเป็นธรรมทานก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญมาจาก ล้าน สัตวแพทย์คุณหมอโอและก็พี่พยาบาลพี่ตุ้ยนะครับผมโรงพยาบาล ศรีมหาโพธิ์ของเฮานะครับผมเพิ่นเอามามอบให้ยายเหียนนะครับก็มามอบส่งต่อเป็นบุญเป็นกุศลให้เลือกคัดสรรแล้วว่าตายัดเรามักฟังเทศกับยายนิดานะครับผมอันนี้นะครับแม่มาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวลูกก็อธิบายนี่ปุ่มเปิดอยู่นี่ครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับพี่น้อง เปิ
ต่อไป
ดขึ้นมานี่ก็สิ
จากนั้นจะมีอีกคำหนึ่งว่า
กะ
มิตร
ตัวนี้เป็นเสียงนะครับ
เออ
ตัวนี้เป็นเสียงเปิดเสียง
ติวสีภาโวสัพเมเตนะลภติ
สมมติว่า
อันนี้พูดคำนี้มันตรงกับไอ้ตัวเล็กๆ
เกี่ยวกับเรื่องท่านมันก็จะเทศเกี่ยวกับเรื่องท่านนะครับ
ไอ้ตัวเล็กๆที่กำลัง
สมมติ
ผ้าห่มอยู่นี่
เฮาอยาก
อายุ 4-5 ขวบ
หยุดสมมติอยากกินข้าวฟังไว้
มันมาตรงกับ
หยุดกินข้าว เทศเสร็จเฮาก็มาเปิดต่อ ได้
สาวๆลูกหลานที่มาอยู่เมืองอุดร
บ่อยากฟังเรื่องนี้อ้าวก็เปิดฟังเรื่องใหม่ถัดไป
มิตรทรัพย์
อันนี้ก็จะเป็นอีก
ที่มาทำบุญเช้า
อันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้เพิ่นเทศเนี่ยมื้อเช้า
อันนั้น กลับเอาอาหารไปร่วมกันกิน
ครับ
มีฮอดวิทยุทั่วไปก็มีแต่ว่าเน้นธรรมะ
เดี๋ยวงูเห่ามันจะกัด
กว่า 1,000 เรื่องนะครับ
ร่างกายของเรานี่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือน
แล้วก็สมมุติว่าถ้าแบตมันอ่อน
เลี้ยงอสรพิษไว้4 ตัว
อีพ่อกะ
ต้องให้อาหารมันต้องบริหารมันเอาใจมัน
เสียบ ก้นมัน
ถ้ามันไม่ถูกใจมันจะกัด
วิทยุปึ๊บก็เสียบ ปลั๊กเปิดฟังไปนำเด้อแม่เด้อ
อสรพิษ 4 ตัวคือธาตุดิน
อ้าวโอเคครับผมมื้อนี้มาส่งมอบครับวิทยุธรรมะของพระอาจารย์สมภพนะครับผมมอบแก่อีพ่อยัดกับอีแม่นิดาของผู้ขาครับ ครับผม โอเคครับผมโอ้สาธุอ้าว
อ้าวอ้าวอันนี้เด้อบัดเด้อ โอ้ยมื้อนี้คือจังว่าบ่ได้ฝันหยังวะ
โอ้ได้ฟันยังมาที่พ่อใหญ่ข่อย
คือว่าได้ของดีแท้วะ
ได้ของดี
มันสุดยอดของนี่ สุดยอดเนาะ
ครับ
มันตรงกับที่ว่า สัพพะทานังธัมมทานังชินาติแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ให้ทับทำเป็นทานนี่ถือว่าเป็นการให้ที่สูงสุด
บูสาธุ เป็นการให้ถ้ำเป็นการให้ท่านสูงสุดบ่พ่อ
เป็นทานสูงสุด
มหาเกาเด้อครับพ่อผู้ขา
เพราะฉะนั้นคุณคน ลูกหลานสองคนนี่มามอบให้นี่ที่มันดีใจดีใจเป็นที่สุดวันเถอะ
โอ้ครับผม
ดีใจที่สุดเลยได้รับของ สุดยอดสุดยอดแล้วเพราะว่าในชีวิตนี่มันเป็นอย่างที่ดีที่สุดเป็นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยนอกจากว่าดีแล้วมันก็ยังดีดีนานซ้ำเพราะมันมีแต่พันเรื่องมันบ่ล่ะ
ครับผม
ถ้าอยากฟังอย่างนี้ก็ได้ จะเป็นธรรมะทั้งนั้น
ครับ
ดีหลายดีหลาย
โอเคครับผมให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานเด้อสาธุ
ทั้งสอง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน กิจการร้านค้าบ่ว่าสิขายยาบ่ว่าสิขายอิหยัง
ครับ
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ห่างให้มีไป เรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
สาธุขอบคุณครับ โอเค